แกหยุดอยู่ตรงนั้น แกรู้ใช่ไหมว่าแกฉันคือใคร ฉันจือจอห์นแวะ มีอะไร มีเท่าไหร่ แกส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เขาจะพูดกับเราปะเฮ้ย what อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่นะ ยูมีเหล็กไหลเหรอ โอ้ยต้นไม้เยอะเกิน เรา drift ได้ป่ะ drift ดิ เอาว่า drift ได้ว่ะ เอาว่าโตเกียว drift เอาว่า drift ได้ drift ได้ทุกคน รถ drift ได้ว่ะ เอาว่า รถ drift ได้ สวยสุดยอด ขับลงน้ำเอ้ยเดี๋ยว เอาว่าโคตรเท่ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย drift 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 ในน้ำอ่ะเอาว่าเออ เฮ้ยแต่ drift ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ ขับลงน้ำก็ได้ว่ะโคตรโหดอะจอนแวะเรา โอ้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 ไม่ต้องกลัวตกน้ำไม่ตายโอเคใช้ทางลัด โอเคใช้ทางลัด แล้วไก่คือแล้วดูดิไก่ ไก่มันยังมีชีวิตอยู่เลยอะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะฮะอันดับแรกครับเราก็สร้างตัวก่อนนะ นี่นะฮะก็ผู้หญิง เฮ้ยสวยอยู่นะเอ้ยมันหมุนได้ปะอันนี้ซูมโฮ อันนี้หันหน้าหันซ้ายหันขวา <laughs> เฮ้ยพี่ว่าตรงนี้อ่ะน่าจะเท่สุดละ มาครับมาเท่มาเท่มันไม่มีให้ตั้งชื่อเราจะเรียกว่าอะไรดี เราตั้งชื่อว่าจอห์นแวะนะฮะดูแล้วบ้านเหมือนน่าจะมีซอมบี้ เอาละฮะ วันนี้เราก็มาพบกับจอห์นแวะตอนนี้เราก็จะแวะมาสร้างบ้านที่มันซ้ำซ้อนนะฮะ และสุดโทรม โอเค ดูแล้วเหมือนกับบ้านอยู่มานับพันปี อันนี้หีบสมบัติเอ้ยมีปืน ทุกคนเอาละฮะเราจะเจอซอมบี้ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมให้ปืนมาอันดับแรกเลยอ่ะมีเงินด้วย เงินเท่าไหร่อ่ะ500 ดอล โอเคเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เติมน้ำมัน เฮ้ยยกเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ยกล้อรถลอย <laughs> เราต้องไปร้านแก๊สนะทุกคนก็คือเราต้องไปเอาน้ำมันนั่นแหละ โอเคจอดให้ตรงจุด หรือเราต้องเข้าไปข้างในก่อน ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ คุณมีใครอยู่ข้างในไหมครับ ไม่มี ไม่มีเราขโมยรถได้ไหม <laughs> อาชีพเก่าของจอห์นแวะคือโจรนะฮะไม่ใช่นักฆ่า <laughs> เราหาวิธีขโมยรถก่อนได้ไหม เฮ้ยมีบ้านมีรถบ้านด้วยว่ะ นี่ไงกด pick up มาเสร็จปุ๊บอุ้ยสายยาวเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยเอ้ย เอาว่าดีดกลับด้วยโอ้โหแล้ว <laughs> จอดก่อน โอเค มืดแล้วอ่ะเรานอนแถวนี้ได้ไหม <laughs> เฮ้ยมันปิดอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าต้องมาตอนเช้า ไม่นะ เนี่ยแต่ว่ามีคนอยู่อ่ะทุกคนแต่มันเขียนว่าปิดแล้ว เข้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมันปิดจริงมันปิดมันปิดมันปิดอย่างนี้มันปิดอย่างนี้เปิดไม่เปิด เปิดไม่เปิด <laughs> จอห์นแวะนะบอกไว้ก่อนจอห์นแวะนะนี่คือจอห์นแวะจะเปิดไม่เปิด แล้วเขายิงไปไหนวะ <laughs> เปิดไม่เปิด กระจกกันกระสุนครับทำอะไรไม่ได้โอเคกลับบ้าน กลับบ้านไปนอนก่อนฝนตกแล้วด้วย โคตรน่ากลัวแสงไฟแบบเนี้ยแล้วขับรถอะ เหมือนในหนังอะหนังแบบพวกมีฆาตกรเดิน ตัดผ่านหน้ารถอะ ไม่ก็แบบมีอะไรสักอย่าง อยู่บนถนนนะฮะโอเคเราถึงบ้านเราละ บ้านนี้ไม่ต้อนรับแขก <laughs> เข้ามานี่คือออกแน่นอนอะ โอ้โหขยะหน้าบ้านเพียบเลยไม่ได้ฉันเป็นคนรักความสะอาด นี่แน่เก็บให้หมดเก็บให้หมด อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยบ่อน้ำว่ะ มันจะมีอนาเบลอยู่ปะเนี่ย ไม่อนาเบลก็ไอตัวอะไรนะ ซาดาโกะปะ มันจะมีไหมเนี่ย นี่คือบ้านผีสิงชัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> โคตรครบสูตรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่นะหรือในถุงนั้นคือ ศพหรือเปล่า มันคือศพหรือเปล่าในถุง ไม่นะออกก่อนไม้ที่ปิดเขาปิดบ่อ ถ้าแงะเสร็จปุ๊บผีจะออกมาไหมอ่ะ แล้วดูชื่อถนนดิทุกคน Dead End ถนนแห่งความตายอะไรอย่างงี้เหรอ <laughs> โอ้โห นี่มันเกมผีหรือเปล่าเนี่ย โอเค open แล้วทุกคน เฮ้ยมันมีเวลาเปิดปิดนะ โอเคเข้าไป อันดับแรกถือปืนฮะ GTA แกหยุดอยู่ตรงนั้น แกรู้ใช่ไหมว่าแกฉันคือใคร ฉันจือจอห์นแวะ มีอะไร มีเท่าไหร่ แกส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เขาจะพูดกับเราปะ เฮ้ย what อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่นะ ยูมีเหล็กไหลเหรอ <laughs> เฮ้ย ยิงไม่ตายว่ะ ยูมีเหล็กไหลเหรอ อะไรครับเนี่ย ยิงไม่ตายครับ โอ้โห อยู่ยงคงกระพันมาก โอเค ฉันเชื่อแล้ว ว่าแกมีของดี เรามาดูรถก่อน อุ้ย200เลยเหรอ เรามีเท่าไหร่400อันนี้อะไรอะรถขนหมูเหรอ <laughs> เฮ้ย มันขนหมูได้ว่ะ เอาว่า รถขนหมูขนหัวว่ะ เอาว่า อันนี้2,300เอาว่า เนี่ยฮะ เป็นเกมแบบเนี่ย เราต้องซื้อ น่าจะต้องเลี้ยงสัตว์อะแล้วก็แบบเอาสัตว์ไปขายหรือเอาไปแบบทำเป็น เนื้อ A5 อะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> หรือไม่ก็เอาไปทำหมูคุโรบุตะอะไรเงี้ยฮะ ซื้อ ATV ดีกว่า ไปฮะ1 คัน เธอเราจีบเธอได้ไหมอ่ะ ตัวเอง เล่นเกมอยู่เหรอ What ตัวเองพิมพ์อะไรอ่ะ แล้วเธอหันไปดูอะไรเนี่ย ทำไมตาเธอดูช่างเย็นชาเหลือเกิน จอห์นแวะมาหาเธอเธอน่าจะกรีดกราดหน่อยนะฮะ โอเค เราไปต่อ ฉันจะต้องสร้างบ้านให้แกเป็นบ้านที่มีคลาสมีระดับให้ได้ มันจะไม่ใช่บ้านผีสิงอย่างนี้ โอเค ขอนอนตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตื่นเร็วจอนแวะ เดี๋ยวเราจะแวะไปหาคนขายอะไรสักอย่างนะทุกคน เราน่าจะต้องดิวกับคนแบบพวกมาซื้อของวัตถุดิบจากเรานะ โอเค เราวิ่งนะครับ วิ่งไปเอา ATV ของเรา เฮ้ยแต่มันไม่มีความเหนื่อยเลยนะ ดูท่าวิ่งดิ <laughs> สับตีนแตกอะบอกเลยท่าวิ่งอย่างเงี้ย <laughs> นักกีฬาทีมชาติยังต้องยอม วิ่ง500 กิโลเมตรอะไรเงี้ย <laughs> โอเค เฮ้ย นั่นไงกวาง ล่า ล่าครับ ต้องล่า โอ้โห มันดีด มันดีดว่ะ อื้อ ยิง โดนปะ ไม่โดน ไม่โดนว่ะ วิ่ง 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 วิ่งตามกวาง วิ่ง วิ่ง ไปไหนจ๊ะ แม่ ไปไหนจ๊ะ แม่กวาง อุ๊ยพลาด อุ๊ย เฮ้ย ตายแล้วว่ะ ไปไหน แม่กวางน้อย E to skin ได้เนื้อแล้วทุกคนเฮ้ย เราต้องเก็บที่บ้านเหรอ แล้วเนื้อมันจะเน่าไหมเนี่ย ตู้เย็นเรายังหมกศพไว้อยู่เลย <laughs> เดี๋ยวเราเอาเนื้อไว้กลางถนนก่อนแล้วกัน เวลาเจอจะได้เห็นแบบเอาไว้ตากบนถนนไว้ก่อน มันจะได้ถูกความร้อนนะฮะ มันจะได้กลายเป็นเนื้อแดดเดียว <laughs> โอเคสีแดงแรงฤทธิ์ยังอยู่ยังอยู่ โอเคสตาร์ท ไป ควันดำจัง โอเค เรียบร้อย Chicken pick up อ้าวแล้วต้องไปเอาไก่ตรงนู้นด้วยแล้วเราเอา ATV มาวัดเอานี่กลับบ้านก่อน ไม่นะ ฉันเอารถนี่มาทำไมเนี่ย กลับบ้านก่อนไปเอารถขนของมาก่อนจอนแวะของเราอ่ะไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้วนะ ยังไม่เป็นอะไรอย่าดูครับ โคตรถึก <laughs> โอเคถอยรถก่อนเราไปเอาไก่ที่ร้านนะฮะ มา คือรถชนแล้วคือไม่พังอ่ะเอาดิเนี่ยเดี๋ยวชนให้ดูเลย ไม่พังครับไม่พังแต่ด้านขวามันมีน้ำมันหมดนะทุกคน เราสามารถเปลี่ยนวิทยุได้ด้วยเปลี่ยนช่องวิทยุ นี่เป็นเพลงแบบ ชิวๆโอ้ ถอยถอยถอย ไป เร่ง speed โอ้ <laughs> โอ้ยต้นไม้เยอะเกิน เรา drift ได้ป่ะ drift ดิ เอาว่า drift ได้ว่ะ <laughs> เอาว่าโตเกียว drift <laughs> เอาว่า drift ได้ drift ได้ทุกคน รถ drift ได้ว่ะ <laughs> เอาว่า รถ drift ได้ <laughs> สุดยอด <laughs> เฮ้ยเราได้ไก่นะเราหยิบไก่ก่อน เอ้ยหยิบไก่อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โคตรเถื่อน หยิบไก่มาโคตรเถื่อนเลยดินึกว่าจะอุ้มนะเมื่อกี้ โอเควางไก่ก่อนกระตักกระตัก มันจะกระโดดลงรถปะ ไม่โอเค จอนแวะไม่มีคำว่าอ่อนโยนนะฮะ เราจะแวะไปทุกที่ก่อนเราจะถึงบ้าน เดี๋ยวเราต้องแวะสักที่หนึ่งเฮ้ยหรือเราขับรถ ลองชมรอบเมืองดีไหม รถไฟนะฮะเฮ้ยมีทะเลสาบด้วยว่ะ เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยตกใจใจหายใจคว่ำ เอาว่ามีทะเลสาบมีเรือด้วยเดี๋ยว <laughs> แล้วครับลงน้ำเอ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาว่า โคตรเท่ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ดิฟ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  ดิฟในน้ำอ่ะเอาว่า เฮ้ยแต่ดิฟไม่ค่อยไปเท่าไหร่ <laughs> ขับลงน้ำก็ได้ว่ะโคตรโหดอะจอนแวะเรา โคตรโหด เอาว่า ไม่ต้องมีเรือแล้วเกมนี้ <laughs> รถขับดำน้ำได้อะเอาดิโคตรเท่ <laughs> อภินิหาร Simulator โคตรโหดเอ้ยแต่เดี๋ยวเราขอลองไปที่เรือก่อนนะเฮ้ยเอ้าเดี๋ยว เรือมันพายเองป่ะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วเหรอ โอ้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 ไม่ต้องกลัวตกน้ำไม่ตายโอเคใช้ทางลัด <laughs> โอเคใช้ทางลัด <laughs> แล้วไก่คือแล้วดูดิไก่ มันยังมีชีวิตอยู่เลยอะ โอ้ไก่สมกับเป็นลูกพ่อนะครับ <laughs> ไก่ของจอห์นแวะ ถึกกว่าหมาอีก เดี๋ยวนะแล้วเราจะขึ้นเรือไงอะ What <laughs> เดี๋ยว ลอยน้ำไม่ได้ อะไรครับเนี่ย <laughs> มีเรือแต่ขึ้นไม่ได้ มีรถแต่ขับลงน้ำได้ What กระโดดตรงนี้เอ้ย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 โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว พายได้ปะ ไม่ได้ พายเรือไม่ได้กดนั่งยองดิ ไม่ได้วะ อ้าวมีเรือแต่พายไม่ได้ what ยิงแม่งเลย นี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เรือจะจมไหมน่ะ เดี๋ยว เอาว่าเรือไม่จมว่ะ แม่งเรือโคตรถึกเลย <laughs> ลบได้ปะ ลบไม่ได้อะ ลบเรือไม่ได้ โอเคเราไม่ได้เราไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อชมรอบเมืองนะฮะกับน้องไก่ กุ๊กกุ๊กสองตัวเราขึ้นไปด้านบนสุดก่อนนะเอ้ยเนี่ยทางรถไฟ นี่ไงมีอุโมงค์เฮ้ย นี่มันอุโมงค์เขาเรียกไงอุโมงค์ผีปะ เข้าไปจะเจอผีไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวติดอะไรอะ รถฉันติด เดี๋ยว รถฉันติดอะไร เฮ้ยไปไม่ได้ แสดงว่ามันต้องให้นั่งผ่านรถไฟอย่างเดียวนะ มันไม่สามารถ ทางนี้ได้ปะดูดิ เฮ้ยเดี๋ยว รถยกล้อ <laughs> โอเคมันผ่านไปไม่ได้นะครับมันอาจจะต้องแบบนั่งรถไฟได้อย่างเดียวนะ อาจจะยังไม่อัปเดต นี่บ้านใครอะ เฮ้ยบ้านสวย เข้าไปอยู่ได้ปะ บ้านสวยบ้านสวยบ้านสวยต้องแวะนะฮะ จอนแวะต้องแวะนิดนึงบ้านสวย เข้าไงอ่ะ เข้าไม่ได้หรอ What อะไรครับเนี่ย โอเค <laughs> ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้นะฮะ <laughs> เราคือจอนแวะ ถือปืนก่อนอันดับแรก <laughs> ปล้นฮะปล้น มีใครอยู่ไหมครับ ต้องเข้าไปเงียบๆ <laughs> เข้าได้ปะเข้าไม่ได้เหรอ เอ๊ะลองกดอันนี้ดิ ไม่ได้ว่ะ เข้าไม่ได้ ยิง เอ้า อะไรกระจกกันกระสุน <laughs> เราใช้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ค้อนสร้างบ้านอย่างเดียว อันนี้แฉลงงัดไม่ได้ เอาว่ะ เข้าบ้านไม่ได้ว่ะ บ้านมีความปลอดภัยแน่นหนา กระจกกันกระสุน <laughs> ออก แล้วเราจะปีนกลับบ้าน เอ้ย แล้วเราจะปีนออกข้างนอกได้ไหมเนี่ย บ้านสวยเราต้องยกเขาแต่เรายกเขาไม่ได้ แล้วตอนนี้คือเราออกจากบ้านไม่ได้ <laughs> ออกบ้านไม่ได้ ออกไงอ่ะ สวยจัดๆแต่ต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ กับทางลัดนี้ โอเค บุกป่า ลุยฝน ลุยภัยอันตรายอะไร แล้วก็ต้องไปถึงร้านให้ได้ ขับรถ มองทางนิดนึง ปากเขาให้ อยากคว่ำนะ อ้าว ชิบหายละ เอาว่ะ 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 รถไต่ต้นไม้ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวติด เอายกได้ ยกรถได้ ยกรถได้ เอาว่ะ รถลอย <laughs> แล้วเวลายกหัวเราจะยกยังไงอ่ะ อ้าว วางไว้งี้ สวย ปิด อย่าบอกนะว่าไก่มันจะกินเนื้อเราหมด เฮ้ย เหมือนเนื้อมันเล็กลงปะ ใช่ไหม เหมือนเนื้อมันเล็กลงอ่ะ เฮ้ย ไก่มันกินเนื้อเรา ไม่นะ อย่าทำอย่างนี้ ฉันจะเอาไปทำสเต็ก แล้ว เอ้ย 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 เฮ้ย ฝนตกหนัก เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวน้องไก่เราหาย ไม่ หายไปไหน เฮ้ย น้องไก่ตกรถ <laughs> เฮ้ย น้องไก่หาย ไม่ หายไปไหนแล้ว ไม่ได้ดู <laughs> ไก่กับเนื้อหาย ไก่แม่งหยิบเนื้อแล้ว ลงจากรถแน่เลย หรือว่าอยู่ที่ฟาร์ม กลับไปดูดิ เฮ้ย นี่ไง เอ้า วัด เอ้ย น้องไก่จับกระชากลากคอ มานี่ กระโดดไปไหนล่ะ อีหนู โอเค วางไว้อย่างงี้ เฮ้ย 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 รถเลี้ยวซ้ายไม่ได้ เอ้ย น้ำมันหมด <laughs> เวรกรรมน้ำมันหมด หมดถังเลยพี่น้อง โอเค พังให้หมด อย่าบอกนะ เราต้องทุบ บ้านทิ้งหมดเลย เอาทุบแม่งให้หมด เอาดิ <laughs> เอาสิ งานรื้อถอนคืองานของเรา รู้จักศักดาทุบตึกปะ <laughs> รู้จักศักดาทุบตึกปะ เนี่ยแหละ จอห์นแวะเขามาสมัครงานกับศักดาทุบตึก <laughs> น่าจะต้องพังจนโล่งอ่ะเหมือนมันต้องแบบซ่อมบ้านใหม่แล้วก็สร้างบ้านใหม่อ่ะ เฮ้ยแล้วถ้าเราทุบตึกแล้วเราจะนอนยังไงอ่ะ หรือว่าเรานอนก่อนแล้วค่อยมาทุบไหม เฮ้ยยังเหลือชั้นล่างนะฮะด้านน่าจะได้อยู่โอเค โอเคทุบให้หมดครับ งานเราไม่เสร็จเราไม่นอน งานเราไม่เสร็จเราไม่นอน ไปฮะศักดาทุบตึก ทุบทุบทุบ ใครอยากได้บ้านใหม่ก็สามารถโทรมาได้นะฮะ กับศักดาทุบตึก <laughs> ศักดามาดูงานจอนแวะได้นะฮะ <laughs> บอกเลยสุดยอด งานดีงานไวตอนแรกก็เป็นบ้านหลังโตอะพอกลับมาคือไม่เหลืออะไรเลย <laughs> เจ้าของบ้านร้องไห้อะบอกเลย <laughs> โอเคนี่ทุบบลูทูธก็ได้นะฮะจอนแวะ ชั้น2พังแล้ว เอาละฮะ บ้านเราไม่เหลืออะไรแล้วเราขอนอนก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราไม่มีที่นอน โอเคครับมา save ก่อน นี่มาทำงานต่อ งานเราคือการทำลายทำไมไม่มีระเบิดนะ กดทีเดียวคือหายทั้งบ้านหายทั้งหลังเลยอะ ทุบ quest complete ทีเดียวเลย พังหมดแล้ว บ้านเราพังหมดแล้ว กด E กดเลือกเอาว่าสวยเช้งกว่าเดิม500แต่เราไม่มีเอ้ยเรามี อ๋อมันทุบบ้านแล้วเราได้ตังค์ด้วยเหรอหลังแรก ไม่เปิดใช้แต่ก็สวยอยู่นะ หลังที่2 500 ดอล หลังที่3เป็นฟาร์มเฮาส์หรออ๋อมันก็ฟาร์มเฮาส์หมดเลยเนี่ย อันที่2เหมือนเอ้ยแล้วทำไมเราเลื่อนมาตรงนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวฉัน อ๋อมันสร้างได้แค่จุดเดียวเหรอ อ๋อแสดงว่าตรงเนี้ยมันน่าจะต้องให้เรา ทำพวก ฟาร์มพวกอะไรเงี้ยเหมือนบ้านที่เราไปติดตอนกลางคืนอะ ทุกคน โอเคเราสร้างเลยนะ เรียบร้อยว่า